สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาออกนอกสถานที่กันนะคะ เราจะมารีวิวที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ก็คือ movetomountain ค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าเป็นสวนส้ม แล้วก็จะมีดอกไม้ มีผลไม้ข้างในนะคะ ก็จะมีเป็นสวนให้เราเข้าไปเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณทางเดินเข้าก็จะประดับไปด้วยดอกไม้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นไม้เป็นกำแพง นี่ค่ะ ดอกไม้ก็จะสวยๆนะคะ เหมาะสำหรับเซลฟี่ที่สุดค่ะ สายคาเฟ่สายเซลฟี่นี่เชิญทางนี้เลยนะคะ รับรองสวยแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในเราก็จะเจอกับสวนส้มนะคะ เขาก็จะจัดไว้ให้เราไว้ถ่ายรูปค่ะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีจุดให้นั่งถ่ายรูปค่ะ เยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสวนส้มนะคะ prop เยอะมาก แนะนำว่าใครมาที่นี่ควรจะแต่งตัวให้สีแบบสดใสหรือว่าโทนสีขาวโทนหวานๆนะคะ จะเข้ากับสถานที่มากเลยค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไม่ควรพลาดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปหลายช็อตมากเลยค่ะ นี่ค่ะบริเวณนี้ สวยมากๆเลยค่ะ มากับแฟนนี่แบบ ยิ่งแบบได้วิวเลยค่ะมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้นะคะ ค่าบัตรเข้านี่50 บาทค่ะ แล้วก็เราสามารถใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มในข้างในสวนนี้ได้อีก50 บาทนะคะ ต่อ1เมนูค่ะ1คูปองต่อ1เมนูนี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วก็จะมีโซนด้านนู้นก็จะเป็นโซนสวนแอปเปิลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนแอปเปิลกันเลยค่ะ ส่วนโซนด้านนี้จะเป็นโซนสวนแอปเปิลกันนะคะสวนแอปเปิลค่ะนี่ค่ะ นี่แล้วก็จะมีด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นโซนดอกไม้นะคะ สวยมากๆ นี่ค่ะ สาวๆที่ชอบสไตล์คาเฟ่ชอบเซลฟี่ไม่ควรพลาดนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีวาง prop เล็กๆ ให้เราไว้สำหรับถ่ายรูป แล้วก็เซลฟี่ค่ะ สาวท่านไหนสนใจสามารถมาเที่ยวได้นะคะ Move to Mountain ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ